สวัสดีจ้าแฟนเจดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยไฮไลท์อ้าวก็อย่าลืมนะจ๊ะ ไปดูฟุตบอลกับเจ๊ดำนะ 2 เกมนะ 21ถึง28 เมษายนนั่นเองนะจ๊ะ 169,000 บาทแมนยูไนเต็ดเจอกับเชลซีแล้วก็บุกไปลอนดอนเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะจ๊ะ 2 นัดนี้นะก็ฝากด้วยกันแล้วกันใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองสนุกแน่นอนโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ 0859996592 นะจ๊ะ 0859996592 รีบๆโทรไปจองกันได้เลยกันแล้วกันไปดูบอลด้วยกัน quick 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 มาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของแอฟริกาใต้นะพี่หลวงเมื่อคืนนี้ร่อยแรงในเคปทาวน์ซิตี้นี่เปิดบ้านเสมอมารูโมการแรนไป 2-2 พี่หลวงเอาไปดูลีกเอิงของหน่วยรบกีนิว <laughs> กีนีนะจ๊ะเมื่อคืนนี้มาหนึ่งคู่นะเฟโลสตาร์นะก็เสมอกับเรเนซองไป 0-0 มาต่อกันที่ฟุตบอลลีกของประเทศที่แม่แหนมข้อไก่ทอดนะยำวุ้นเส้นเย็นวุ้นซ้ำนะต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะฟุตบอลแก้มเบียร์ <laughs> แกมเบียร์นะจ๊ะเมื่อคืนนี้ฟาลคอน FC นะก็เปิดบ้านเอาชนะบริกามายูไนเต็ดไป 1-0 ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของมองโกแพลบที่มองโกเลียนะจ๊ะเมื่อคืนนะโครอมคอนนะก็เปิดบ้านแพ้ทางด้านของคันการิสไป 1-3 ปิดท้ายด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะจ๊ะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอ้โหฆาตกรรมโหดเหลือเกินถล่มไอเบไลป์ซิกไปยับเยิน 7-0 นั่นสกอร์คุ้นๆแปลกๆเว้ยอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะ FC ปอร์โตก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป 0-0 นะแล้วก็เป็นอินเตอร์เข้ารอบไปนะจ๊ะนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่เกิดเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลโลก 2026 นะจ๊ะล่าสุดนะฟีฟ่าก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะว่าจะมี 3 เจ้าภาพนั่นคือสหรัฐอเมริกาแคนาดาเม็กซิโกที่เราทราบกันดีเนี่ยนะแต่วิธีการแข่งขันหรือว่า format รูปแบบการแข่งขันจะเปลี่ยนแปลงไปนะเพิ่มทีมเรียบร้อยเป็น 48 ทีมจากทีนี้โอ้แล้วจะกินเวลาการแข่งขันเนี่ยมากกว่า 1 เดือนที่เคยทำไว้ในฟุตบอลโลกก่อนหน้านี้ที่มี 32 ทีมจะเป็น 40 วันด้วยกันแล้วการแข่งขันเนี่ยนะจะเตะรวมทั้งหมด 104 เกมนะตั้งแต่นัดเปิดสนามไปถึงนัดชิงชนะเลิศนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มองกันว่าเฮ้ย 48 ทีมจะแบ่งสายกันยังไงสายละ 3 ทีมไหมแล้วก็ 16 กลุ่มอะไรแบบนี้นะแต่ล่าสุดเนี่ยเขาเคาะออกมาแล้วโดยเดียเลติกเขารายงานว่าฟีฟ่าเนี่ยประชุมกันเรียบร้อยจะแบ่งเป็นกลุ่มละ 4 ทีมนะจ๊ะแล้วก็มี 12 กลุ่มนะก็คือเอาง่ายๆมา 12 กลุ่มเนี่ยเอา 2 ทีมเข้าก็เป็น 24 ทีมถูกไหมหาอีก 8 ทีมจากอันดับ 3 ที่ดีที่สุดใน 12 กลุ่มนี่แหละเข้ารอบไปรวมเป็น 32 ทีมพอถึง 32 ทีมปุ๊บก็จะจับคู่เตะแบบน็อกเอาท์ตั้งแต่รอบนั้นเลยจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะจากเดิมเนี่ย 32 ทีมเขาแข่งกัน 64 แมตช์ถูกไหมพอเป็น 48 ทีมจะเพิ่มเป็น 104 แมตช์นั่นเองแต่ทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยนะปกติจะเล่น 7 เกมก็จะเพิ่มอีก 1 นัดเป็น 8 เกมนั่นเองนะจ๊ะอ้าวขอรอดูแล้วกันนะฟุตบอลโลกก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเชื่อว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลกแน่ในชาตินี้นี่แหละนะเพราะเดี๋ยวต่อไปอีกสัก 2-3 ครั้งถัดไปอาจจะเพิ่มเป็น 108 ทีมหรือแบบ 145 ทีมอะไรอย่างงี้ก็ไม่แน่นะอันนี้สับปะยอกเอาไปดูกันที่ฆาตกรรมโหดที่ Empty Hut เอติฮัดสเตเดียมของแมนซิตี้นะจ๊ะหลังถล่มเอเบไลป์ซิกน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์จากบุนเดสลีกาไปยับเยิน 7-0 และเป็นไอเดอะฟาลันเออร์ลิงบราวน์ฮาลันแม่งยิงคนเดียว 5 ประตูใน 7 ลูกของซิตี้นะโหดมากทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาบอกโอ้โหผลงานแบบนี้นี่ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะสำหรับลูกทีมเรือใบสีฟ้าไม่ใช่สิต้องเป็นเรือรบสีฟ้าของเป๊ปนั่นเองนะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์กับ BT Sport แบบนี้หลังจบเกมเขาบอกว่าเป็นผลงานที่ดีมากทุกคนเล่นได้ดีตั้งแต่นาทีแรกจนจบเกมแล้วก็เล่นได้ดีตั้งแต่ตอนมีบอลหรือไม่มีบอลเนี่ยเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมมายิงประตูเยอะมากเลยเออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยก็น่าทึ่งมากนะมันเป็นนักบอลที่มันโหดมากเลยนะทุกคนยอดเยี่ยมเหมือนกันหมดเลยแต่ฮาลันด์เนี่ยโดดเด่นเหลือเกินนะ5ประตูใน60นาทีเนี่ยโอ้โหนี่คือพรสวรรค์ที่สุดยอดในการจบสกอร์ของเออร์ลิงฮาลันด์เลยทัศนคติก็สุดยอดเลยเขาเป็นผู้ชนะจริงนะแล้วเก่งมากเลยเก่งมากเก่งมากเด็กคนนี้มันเก่งมาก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 นั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะจ๊ะสัมภาษณ์ถึงฮาลันด์ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยทีนี้ไปดูคนถูกสัมภาษณ์ถึงบ้างอย่างเดอะฟาลันเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์นะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวบอกภูมิใจมากๆที่ยิง 5 ประตูในนัดที่ถล่มไลป์ซิกเนี่ยนะแต่ก็เลือกไม่ถูกว่าลูกไหนสวยสุดนะและตอนโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยก็บอกเป๊ป กวาร์ดิโอล่าด้วยบอกว่าอยากจะทำ double hat trick นะทำไมไม่ยอมให้อยู่ต่อ เขาก็แซวกันนะโดยเดอะฟาลันบอกแบบนี้นะนี่ก็เป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ของฮาเลยนะฮะอย่างแรกเนี่ยนะฮะเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราภูมิใจกันหมดแล้วฮะนักฟุตบอลอยากเล่นในถ้วยนี้นะฮะแต่นั่นไม่พอนะฮะฮายังยิงได้นะ5ประตูกับสกอร์ 7-0 ที่เราชนะได้เนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะฮะคือโอ้โหอาจจะเหนื่อยมากเลยกับการยิงถึง 5 ลูกแล้วก็ฉลองไปทั้ง 5 ครั้งก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าลูกไหนสวยที่สุดนะฮะก็เราพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะ pressing เอยอะไรเอยเราซ้อมอย่างหนักเลยนะเล่นกับบอลได้ดีและเราควรจะยิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะแมตช์สุดท้ายตอนโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยนะฮะฮาก็บอกกับพี่เป๊ปว่าทำไมไม่ให้ฮาอยู่ในสนามฮาอยากจะยิง double hat trick แล้วเราก็หัวเราะกันนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โคตรโหดเลยของเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์นะอ้าวไปดูกันที่พี่พรีกันบ้างแล้วกันนะพี่มือมาหาหน่อยจนอะไรพวกนี้ เสียมลูก เสียมลูกไม่ต้องมึงชนะกู 7-0 ไม่บอกเพื่อนรักของผีที่มึงเกินมึงกูจะทนไม่ไหวมึงไปต่อ128มึงยิงกู 7-0 มึงเกิดไป มึงกูจะแจ้ง ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะเยือนคล็อปกุนซือเดือดน้องเมื่อวันก็ยืนยันแล้วว่าคืนนี้ที่พวกเขาจะบุกไปเยือนซานติอาโกเบร์นาเบวของเรอัลมาดริดในเกมที่ 2 ของรอบ16ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากนัดแรกในแอนฟิลด์แพ้มา 2-5 เนี่ยนะจะไม่มี 2 กองกลางคนสำคัญนั่นคือ 1 กัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่มีอาการป่วยนะจ๊ะไม่ใช่ป่วยคันนะป่วยเฉยๆแบบไม่สบายอะไรอย่างงี้นะอีกหนึ่งคนคือดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างสเตฟานบายเซติชก็มีการบาดเจ็บต้นขานั่นเองนะก็ไม่มี 2 กองกลางตัวนี้แน่นอนแล้วนะจ๊ะในคืนนี้นะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้ว่า ว่ายืนยันนะว่าน้องติชเนี่ยมีอาการเจ็บต้นขานะซึ่งทีแรกเขาก็เจ็บต้นไม้เนี่ยเราก็จะให้เขารดน้ำนี่คนละอย่างกันนั่นแหละแต่เขาไม่ได้แย่อะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าเขาจะไม่มีชื่อมากับเราด้วยแล้วก็ไม่ได้ลงสนามด้วยก็เดี๋ยวให้เขารักษาตัวเองแล้วก็ทีมแพทย์จะคอยประคบประหงมเขาอย่างนั้นนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะกลับมาลงสนามให้เราได้เมื่อไหร่ส่วนเฮนโดเนี่ยนะกัปตันคนสำคัญของเราก็ป่วยนะก็ไม่ได้มาด้วยเอาเป็นว่าโอกาสยากแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะแต่อัวจะทำให้ดีที่สุดลูกทีมของอัวก็จะทำให้ดีที่สุดเราก็อยากจะเซอร์ไพรส์ตัวเองในแง่บวกว่าเฮ้ยเราจะทำได้ดีแค่ไหนในเกมคืนนี้แต่ เราไม่ได้มาที่เบนาเบลเพื่อจะบอกมาดริดว่าเฮ้ยพวกอัวมาแล้วเว้ยแล้วมึงระวังตัวให้ดีไม่ใช่แบบนั้นนะสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่มันไม่ใช่แบบนั้นนะก็ถือว่าเข้าใจในบริบทเป็นอย่างดีสำหรับ JK กับการตามหลังมาดริด3ประตูและต้องไปเยือนในคืนนี้รอลุ้นรอเชียร์นะจ๊ะสำหรับแฟนๆของพริปรีนะอาจจะยิง 4-0 ก็ได้เข้ารอบนะใช่ไหมยิงยูไนเต็ดตั้ง 7-0 นี่แล้วก็ไปแพ้บอลมัด 0-1 อ้าวยังคงควันหลงจากแดงเดือด 0-7 ที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนยูไนเต็ดไปยูไนเต็ดบุกไปแพ้แบบยับเยินเนี่ยนะหนึ่งในตำนานของยูไนเต็ดอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะก็ออกมาบอกโอ้โหพี่พรีลิเวอร์พูลเกินไปนะนี่คือทัศนคติของทีมจิ๋วๆทีมรองบ่อนทีมเล็กๆที่เขาดีใจเว่อร์ๆนะในเกมที่ถล่มยูไนเต็ด 7-0 ก่อนจะมาแพ้บอร์นมัธ 0-1 อะไรแบบนี้นะโดยริโอให้สัมภาษณ์ในรายการของตัวเองเนี่ยนะพอดแคสต์ช่อง 5 ของริโอเนี่ยเขาบอกว่า ลิบอกเลยนะการฉลองในแดงเดือดเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกทีมเล็กๆเขาทำกันเวลาเอาชนะทีมใหญ่ๆได้นะและดูนะไอ้กศนนะแล้วก็จมคลกเนี่ยนะดีใจอย่างกับถูกหวยอย่างนั้นเนี่ยนะแล้วก็ไปล้อเลียนลูกพี่รอยคีนกับหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลเพื่อนรักของริเนี่ยนะแล้วสัปดาห์ถัดมาเห็นไหมเป็นไงแพ้บอร์นมัธ 0-1 อ่ะ มันน่าอายขายขี้หน้าเหมือนกันนั่นคือริโอเฟอร์ดินานด์ก็เหน็บให้สักหนึ่งดอกนะจ๊ะทัวร์พี่พรีก็ไปลงที่ริโอเรียบร้อยจ้ะอ้าวมาต่อที่เจ้าหนูนะจ๊ะอย่าผวนนะเจ้าหนูนะอย่าผวนเป็น เน่าเลยนะอเลฮันโดการาชายการาโชนะจ๊ะตัวรุกวัย18 ปีทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนยูไนเต็ดหลังจากเจอคายวอลเกอร์ปีเตอร์เสียบที่บอลแล้วก็หนีบขาเข้าไปด้วยทำให้มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าแล้วล่าสุดหนักจะต้องพักอย่างน้อยเนี่ยนะ3 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะล่าสุดก็สแกนอะไรก็เรียบร้อยทำให้เจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นให้เกมกับยูไนเต็ดเนี่ยนะเจอเบติสในวันพฤหัสนี้แล้วก็สุดสัปดาห์เจอฟูลแลมในเอฟเอคัพรวมไปถึงฟีฟ่าเดย์ที่ถูกเรียกติดทีมชาติอาร์เจนตินาก็จะต้องถอนตัวเพราะมีการบาดเจ็บตรงนี้นั่นเองนะโดยการอาชายเนี่ยนะโพสต์ใน IG ของตัวเองนะเขาบอกว่าโชคร้ายมากเลยนะฮะที่หนูเนี่ยจะไม่สามารถช่วยทีมได้นะฮะในเกมกับยูไนเต็ดรวมไปถึงในช่วงสำคัญแบบนี้ของฤดูกาลนะฮะโอ้ไม่พอนะฮะกับทีมชาติอาร์เจนตินาหนูก็จะไม่ได้เล่นด้วยทั้งที่นี่คือความภูมิใจและเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจของหนูและครอบครัวนะฮะแต่นั่นแหละฮะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลนะฮะก็อยากจะโฟกัสไปที่การพักฟื้นแล้วก็เรียกความฟิตแล้วนะฮะนั่นคือข้อความจากอเลฮันโดกานาชายกานาโชนั่นเองนะก็พักยาวๆเอาหายไวๆไว้เจ้าหนูเว้ยเฮ้ยทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนนะที่อยู่ดีไม่ว่าดีนะอดีตตำนานกองหลังของฐานอากาศขารักเชลซีซึ่งหลายคนอาจจะไม่คุ้นแต่จะได้มาทันได้ดูเขานิดหน่อยนะเจสันคันดี้นั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเป็นกูรูนะในช่อง Talk Sport เนี่ยนะช่องเดียวกับอีกกาเบรียลอับบอลลฮอนะช่องนี้นี่คุณกูรูปากแซบทุกคนนะเขาบอกเลยว่าเวอร์จิลเดอะมองฟานไดเนี่ยนะกองหลังคนสำคัญของพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะถูกประเมินฝีเท้าเกินความเป็นจริงหรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า overrate นะไม่มีทางเลยที่จะเข้าใกล้เคียงจอห์นเทอร์รี่หรือริโอเฟอร์ดินานด์แต่อย่างใดนะสำหรับเวอร์จิลฟานไดในมุมของเจสันคันดี้นะจ๊ะ โดยล่าสุดคันดี้สัมภาษณ์กับ Talk Sport เขาบอกไปว่า ดี้บอกเลยนะว่าไอ้ น้องไดเนี่ยนะ overrate เวอร์กันไปนะถูกชื่นชมเกินเหตุโอเคละเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เก่งอันนี้รู้กันอยู่แล้วแต่ความผิดพลาดนี่เยอะมากนะระยะหลังเนี่ยนะและที่สำคัญที่สุดนะวิ่งแบบเหมือนคนเหนื่อยอะจ๊อกจ๊อกจ๊อกออมแรงไว้อะและสุดท้ายเนี่ยจะสกัดก็ไม่สกัดทำเป็นอ่านเกมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะแล้วก็เกมที่เจอกับบอร์นมัธเห็นไหมประตูที่เสียรู้นะนั่นนะความผิดของเขานะคือโอเคละหลายคนมองว่าเอ้ยมันก็ผิดด้วยกันทั้งหมดนะแต่การโดนเลี้ยงผ่านแบบนั้นเนี่ยนะอ่านสถานการณ์ผิดอ่านเกมผิดไปหลายคนบอกว่าเขาดีกว่าจอห์นเทอร์รี่ดีกว่าริโอเฟอร์ดินานด์นะแต่ก็โทษนะนักเตะอย่างฟานไดเนี่ยนะแค่ผูกเชือกรองเท้าให้ริโอกับจอห์นเทอร์รี่นี่นะยังไม่เหมาะสมเลยโอ้โหปากแซบ ทัวร์ไปลงเลยทัวร์ไปลงเดี๋ยวนี้นะอ้าวไปกันที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลกันบ้างกันแล้วกันนะล่าสุดมิเกล อาร์เตต้ากุนซือสุดหล่อของทีมที่ทำทีมตอนนี้เป็นจ่าฝูงและลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวอยู่เนี่ยนะถูกคิดสระตะออกมาแล้วว่าสถิติการคุมทีมของเขาเนี่ยตอนนี้เหนือกว่าอาร์เซนเวนเกอร์กุนซือระดับตำนานของไอ้ปืนใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเทียบเขาเรียก win percentage อะไรแบบนี้ win rate นะโดยล่าสุดเนี่ยนะก็คว้าชัยชนะครบ 100 นัดไปเป็นที่เรียบร้อยจากการคุมทีมทั้งหมด 168 นัดนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 59.52% แซงอาร์เซนเวนเกอร์ไปเรียบร้อยนะเวนเกอร์เนี่ยเปอร์เซ็นต์คือ 57.98 แต่เวนเกอร์คุมทีมไปทั้งหมด 1,235 นัดชนะได้ 716 นัดก็ถือว่าแซงในเรื่องของ percentage แต่เรื่องของจำนวนเกมเนี่ยต่างกันเป็น 10 เท่าเลยนะก็ต้องรอดูว่าอาร์เตต้าถ้าคุมทีมอยู่ในaverage หรือว่าค่าเฉลี่ยแบบนี้ไปเรื่อยก็จะเหนือกว่าเวนเกอร์เพียงแต่ว่าตอนนี้โอ้โหมันห่างกันแบบเป็นพันนัดอ่ะเพราะนั้นก็ดีใจในช่วงเวลานี้เขาเลยภูมิใจกันไปแต่ว่าก็ต้องเก็บ moment แบบนี้แล้วก็ต่อยอดไปให้ได้สำหรับมิเกล อาร์เตต้านะจ๊ะมาต่อกันที่ประตูทีมชาติอังกฤษอย่างอารอน แรมสเดลกันบ้างนะที่อยู่กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ 2021 ที่ผ่านมาย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนั้นค่าตัว 30 ล้านปอนด์คนด่ากันชิบหายเลยว่าเนี่ยมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องโง่ด้วยไปซื้อโกแบบนี้มาสุดท้ายตอนนี้นายด่านวัย 24 ปีพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นโครงสังคังของทีมปืนใหญ่ไฟพเนียงเลยนั่นเองนะโดยเจ้าตัวยืนยันว่าอยากจะอยู่อาร์เซนอลไปอีกสัก 10-15 ปียันเลิกเล่นเลยก็ว่าได้นะโดยรัมสเดลให้สัมภาษณ์แบบนี้นะการที่เดลย้ายจากสโมสรหนึ่งมาอยู่กับสโมสรหนึ่งเนี่ยนะฮะมันคือการปรับตัวนะฮะแล้วก็การที่โอ้ก่อนหน้านี้เดลนี่ถูกปล่อยยืมตัวมาเยอะแยะไปหมดนะฮะเราก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากจะอยู่ที่นี่ที่อาร์เซนอลเนี่ยนะฮะไปอีกสัก10 ปี 15 ปีเลยนั่นคือเป้าหมายนะฮะนั่นคือจุดมุ่งหมายเส้นชัยของเดลนะฮะการอยู่กับทีมอย่างอาร์เซนอลและทีมระดับท็อปแบบนี้ไปนานๆนั่นคือสิ่งที่เดลวางไว้นะฮะไม่อยากจะย้ายไปไหนเลยฮะอยากจะอยู่ที่นี่นะฮะอยากจะเป็นฮีโร่เป็นคนสำคัญของอาร์เซนอลนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนเดลมาโดยตลอดนะฮะเดลโชคดีมากฮะที่ได้ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลตามนี้หวานเจี๊ยบตามสไตล์กันไปนะจ๊ะเอาไปดูกันที่อีกหนึ่งคนนะที่ย้ายออกแล้วก็พูดถึงทีมเก่าแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะนั่นคือปาโบซาราเบียกองกลางคนเก่งของวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่ย้ายจากเปเชเนี่ยนะมาอยู่กับวูฟเนี่ยนะล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับเทเลกราฟบอกว่าทีมอย่างเปเชเนี่ยนะมันคือบอลชายเดี่ยวมันอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของพวกเมสซี่เอ็มบัปเป้เนย์มาร์ที่เหลือเนี่ยรูปแบบการเล่นไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะโดยซาราเบียสัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่า คือเบียร์บอกเลยนะว่ามันก็ดีแหละการได้ลงเล่นกับพี่เมสซี่นะฮะน้องประธานเป้แล้วก็เนย์มาร์นะฮะนี่คือประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการเล่นแบบเป็นทีมคือให้เลือกอีกทีนะเบียร์เนี่ยขอไปเล่นให้กับทีมอื่นดีกว่าและเป็นทีมที่สามัคคีกลมเกลียวกันนะฮะเป็นสมาชิกของทีมทุกคนเหมือนเป็นครอบครัวทำงานร่วมกันอย่างหนักนะฮะมากกว่าเป็นตัวเลือกเพื่อมาประกอบให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดดเด่นขึ้นมานะฮะไม่มีความสุขแล้วฮะเล่นแบบนั้นนะฮะเพราะนั้นก็เลยย้ายมาอยู่กับวูฟดีกว่านะฮะผ่านช่วงเวลายากลำบากมาแล้วฮะแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ก็แล้วกันตอนนี้รู้สึกดีมีความสุขกับวูฟดีมากเลยฮะโอ้โหก็พูดถึงเปเชว่าเป็นบอลสไตล์ว่าเอาทุกคนมาแปะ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 เพื่อดันใน3ตัวรุกข้างบนให้โดดเด่นอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ happy นะไปดูกันที่ผู้รักษาประตูจอมยียวนกวนประสาทอย่างเอมี่มาร์ติเนสนะจ๊ะแชมป์โลก 2022 จากกาตาร์กับทีมชาติอาร์เจนตินาและของแอสตันวิลล่าปัจจุบันเนี่ยนะล่าสุดในวัย 30 ปีเจ้าตัวเนี่ยนะเอาถุงมือนัดชิงชนะเลิศที่เขาใส่แล้วพาฟ้าขาวคว้าแชมป์โลกเลยนะออกประมูลที่บ้านเกิดนะจ๊ะเพื่อหาเงินเนี่ยนะเอาไปมอบให้กับการศึกษาเรื่องการวิจัยเนื้องอกที่โรงพยาบาลการาฮานในกรุงบูโนสไอเรสในอาร์เจนตินานะจ๊ะแล้วก็ประมูลได้เงินไปทั้งหมด 40,000 ปอนด์เลยนะถือว่าเจ๋งมากนะก็เป็นเรื่องดีๆที่เจ้าตัวเนี่ยนะเอาเงินไปช่วยการกุศลทั้งหมดเลยนะแล้วก็โพสต์ลงใน IG ของตัวเองเขาบอกแบบนี้บอกว่าก็มันจะช่วยเด็กๆได้ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยแล้วก็วิจัยหาการรักษาที่ถูกต้องที่ควรเนี่ยนะมันดีกว่าที่ได้เงินตรงนี้ไปใช้มากกว่าที่จะเอาถุงมือไปเก็บไว้ที่บ้านนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่หลายคนอาจจะไม่เห็นแต่จะนำเอามาเล่าให้ฟังของเอมิมาร์ติเนสนะจ๊ะไปต่อกันที่เอแดนอ้วนซาเฮ้เอแดนอาซานะจ๊ะอดีต playmaker คนเก่งของฐานอากาศขารักเชลซีและทีมชาติเบลเยียมปัจจุบันนี้ตกระกำลำบากอยู่ที่เรอัลมาดริดนะจ๊ะย้ายจากเชลซีไปตอนนั้นปี 2019 100 ล้านยูโรนะและปัจจุบันรับค่าเหนื่อยเนี่ยสัปดาห์ละ 470,000 ปอนด์กับมาดริดแต่ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแค่ 296 นาทีเท่านั้นและยิงได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ถือว่าฟอร์มห่วยแตกมากแถมเล่นตำแหน่งเดียวกับเวนิซุสจูเนียร์เลยถูกเวนิซุสเนี่ยแย่งตำแหน่งไปแบบถาวรเจ้าตัวก็เป็นตัวสำรองมาอย่างยาวนานล่าสุดเขาเปิดเผยแล้วว่าเขาเนี่ยนะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอันเช่เลยเคารพกันในฐานะผู้เล่นกับโค้ชแต่ไม่ได้คุยกันเลยอ้าวซะงั้นโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดอย่าง RTBF นะเขาบอกแบบนี้ว่าก็มันก็มีความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างซากับพี่อันเช่นะแต่จะบอกว่าเราคุยกันไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้คุยกันแล้วนะคือเราให้ความเคารพกันอยู่เสมอนะเพราะว่าพี่อันเช่ก็เป็นโค้ชและซาก็เป็นผู้เล่นแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ให้ซาลงสนามเลยก็ต้องตามนั้นแหละเราไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกันนะเพียงแต่ว่าซาเนี่ยนะอยากจะอยู่ที่มาดริดต่อไปจนหมดสัญญาซาพูดมาโดยตลอดนะก็หวังว่าซาจะพิสูจน์ตัวเองให้พี่อันเช่กลับมาเห็นและดึงซาลงสนามเป็นตัวจริงได้บ้างนะปีหน้าซายังคงอยู่ที่มาดริดแต่ก็ไม่แน่หรอกเพียงแต่ว่าซายืนยันว่าการย้ายทีมไม่ได้เป็น option ของซานะล่าสุดก็เพิ่งประกาศเลิกเล่นทีมชาติเบลเยียมนะหลังเล่นไป126 นัดแล้วก็ตกรอบในฟุตบอลโลกกาตาร์ 22 ล่าสุดนะจ๊ะเอาปิดท้ายกันที่มาดามแป้งคุณพันธ์ล่ำซำนะจ๊ะผู้จัดการทีมสาวสวยคนเก่งของทีมชาติไทยทัพช้างศึกนะฟุตบอลชายเลยนะล่าสุดก็มีโปรแกรม FIFA Day 25 มีนาคมเนี่ยเจอกับซีเรียแล้วก็ 28 มีนาคมเจอกับ UAE นั่นเองนะ2นัดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ AIS Play นะล่าสุดคุณแป้งก็ยืนยันบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะโชว์ฟอร์มให้เต็มเหนียวเลยเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับทีมชาติไทยในอนาคตนั่นเองนะในนัดอุ่นเครื่องครั้งนี้นะโดยมาดามแป้งให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าก็ขอบคุณทุกสโมสรนะคะที่ ร่วมมือกันแล้วก็ปล่อยตัวผู้เล่นมานะคะอยากจะขอบคุณและยินดีกับน้องๆทุกคนที่ติดทีมชาติไทยนะครับหวังว่าทุกคนจะทำงานหนักนะรักษาโอกาสของตัวเองนะโชว์ฟอร์มให้เต็มที่เลยเพื่อจะเป็นผลในอนาคตว่าจะได้เป็นตัวเลือกในทีมชาติไทยต่อไปนะคะก็หวังว่าจะใช้ประโยชน์จากอุ่นเครื่อง2นัดนี้ให้มากที่สุดนะคะทดสอบผู้เล่นหน้าใหม่นะคะอยากฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้แป้งและทีมชาติไทยด้วยนะคะเชื่อแป้งตามนั้นนะก็รอลุ้นรอเชียร์นะจ๊ะ25 และ 28 มีนาคมเจอซีเรียและเจอ UAE ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ AIS Play นะเตะกันเวลา 1:00 นบ้านเรานะรอบดึกนะนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันแล้วก็สั่งซื้อเจ๊ดำได้แบบนี้ The Bake 390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศผ่านทาง Line @เจ๊ดำ Official นะยี่หอยหลอดนะเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะมีความสุขกับคลิปเจ๊ดำแล้วก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองก็แล้วกันเจอเรื่องอะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เชื่อว่าเดี๋ยวพวกแกก็จะผ่านไปได้นะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามนะเล่าเท่าที่จำได้ 6 โมงเย็นรอชมรอแชร์ให้เจ๊ดำด้วยกันแล้วกันเนาะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย